จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็แล้วแต่อันนี้มันจะเป็นรุ่นเป็นก้านพลาสติกละถ้าเป็นเหล็กมันก็จะมีตัวเกี่ยวมันจะหนีบจากข้างล่างแต่อันนี้เป็นก้านพลาสติกนะครับ มันจะมีขาล็อกนี้ยกออกแล้วก็ดึงออกนี่ครับ นี่ครับแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนทั้งอันเลยนะใครที่แบบว่า เนี่ยจอดรถแล้วยกอย่างนี้ไว้เนี่ย ยกไอ้ก้านอย่างเงี้ยขึ้นมาไว้อย่างเงี้ยผมจะบอกว่า ใบปัดอันเนี้ยก้านใบปัดเนี่ยขายอันละ150แต่ไอ้ขาอันเนี้ยอันละ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าคุณยกไว้อย่างเงี้ยนานๆสปริงตัวเนี้ยที่มันดึงอ่ะมันก็จะล้าพอล้าปุ๊บคุณก็ต้องเปลี่ยนคือเรายกไว้ปุ๊บสปริงล้าเราพับลงไปแล้วมันกดลงไปไม่แนบกับกระจกมันก็จะปัดไม่เกลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นคิดเอานะครับว่าจะเปลี่ยนแค่150 บาทหรือจะเปลี่ยน 1,500 นะครับ อย่างที่บอกอ่ะอย่างกับฆ่าช้างเอางาครับต้องขยับนิดนึงนี่ขยับนี่นะไหนๆก็แก่แล้วทำความสะอาดมันซะหน่อยดีกว่ามั้งนะไหนๆก็ทุหลุดออกมาแล้วเนี่ย นี่หลุดออกมาหมดแล้วเนี่ย นะทำความสะอาดซะหน่อย
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
แล้ววันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียนเบเกอร์ เบรเกอร์สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับมีสาขาเดียวนะสาขามีที่ชลบุรีที่เดียวนะ กรุงเทพไม่มีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ครับ รถผมอีกแล้วไม่ได้ maintenance อะไรมันเลยครับวันนี้เรามาย้ายสาย timer ย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็แกะกรองแอร์มาดูครับนี่ครับกรองแอร์อยู่ในนี้นะช่องกรองแอร์อยู่นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผม ให้ดูกรองแอร์เก่าก่อน นะดูสภาพมันก่อนทิ้งขยะไปแล้วนี่ครับสภาพกรองแอร์เก่าดูดิ เละเทะเลยนะมีแต่ขี้ฝุ่นเห็นไหมมีหน้าล่ะรถผมมันก็เหม็นๆนะ เนี่ยเมียบอกมันเหม็นๆนะทำอบโอโซนอบก็ไม่หายนะครับเจอฝุ่นเจออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลมแอร์รู้สึกว่ามันแรงน้อยไม่ได้ไม่ค่อยแรงนะอ่ะเรามาดูนะครับวิธี ใส่กรองแอร์กรองแอร์ผมมีขายนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใบปัดด้วยเอาทีละอย่าง เราเอากรองแอร์ก่อน กรองแอร์อยู่ในนี้ครับช่องกรองแอร์อยู่นี้นี่ครับอันนี้ของเรานะ ดูมุมกว้างหน่อยสิ นี่นะ ใส่เข้าไปครับ อันนี้มันไม่ต้องเป็นเหลี่ยมๆนี่ มันจะมีรุ่นที่มันต้องเป็นเอียงๆนะอันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้มันใช้ได้อยู่ชึบใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ เลอะมากเลยอะว่างๆก็แกะมาล้างซะหน่อย นี่กรองแอร์เรียบร้อย แล้วก็ ผมจะเปลี่ยนไปปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนผมเบอร์ 19 21นะสเปคเดิมเลยเบอร์นี้ เดี๋ยวขอดูข้างขวาข้างซ้ายหน่อย ขึ้นมาเยอะแค่ไหน รอยปัดถึงตรงเนี้ย โอเคอยู่นะครับไซส์นี้แหละไม่ต้องยาวกว่านี้ละ กำลังดีจริงๆอ่ะว่าจะใส่22นะให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันใหญ่ไป นะครับเดี๋ยวปัดไม่ดีเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใบปัดนะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับเปลี่ยนง่ายๆยกขึ้นมานะครับจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็แล้วแต่อันนี้มันจะเป็นรุ่นเป็นก้านพลาสติกละถ้าเป็นเหล็กมันก็จะมีตัวเกี่ยวมันจะหนีบจากข้างล่างแต่อันนี้เป็นก้านพลาสติกนะครับ มันจะมีขาล็อกนี้ยกออกแล้วก็ดึงออกนี่ครับ นี่ครับแล้วก็เปลี่ยนนี่ผมเปลี่ยนทั้งอันเลยนะผมเจอหลายคันแล้ว ช่าง มียางใบปัดไหมเปลี่ยนแต่ยางให้ผมได้ไหม เสียดายก้านมันอย่างนั้นอย่างนี้เคยเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็หลุด <laughs> เจอบ่อยผมแนะนำครับเปลี่ยนทั้งอัน คู่หนึ่งผมขายอยู่300 บาทครับข้างละ150 บาทครับ ผมว่าใช้ได้ปีหนึ่งก็เกินคุ้มแล้วบางที2 ปีด้วยเนี่ยก้านชุดนี้2 ปีแล้วแล้วก็ ใครที่แบบว่า เนี่ยจอดรถแล้วยกอย่างนี้ไว้เนี่ย ยกไอ้ก้านอย่างเงี้ยขึ้นมาไว้อย่างเงี้ย ยกไว้เพราะว่ากลัวไอ้ยางเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับผมจะบอกว่า ใบปัดอันเนี้ยการใบปัดเนี่ยขายอันละ150แต่ไอ้ขาอันเนี้ยอันละ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าคุณยกไว้อย่างเงี้ยนานๆสปริงตัวเนี้ยที่มันดึงอ่ะมันก็จะล้าพอล้าปุ๊บคุณก็ต้องเปลี่ยนถ้าสปริงมันดึงไม่ไหวอ่ะคือเรายกไว้ปุ๊บสปริงล้าเราพับลงไปแล้วมันกดลงไปไม่แนบกับกระจกมันก็จะปัดไม่เกลี้ยงนะครับ เหมือนแบบเฮ้ยทำไมปัดไม่เกลี้ยงเปลี่ยนยางมาแล้วจอดรถแล้วชอบยกแบบเนี้ย ทำให้สปริงมันล้านะครับแล้วก็เสื่อมเพราะฉะนั้น คิดเอานะครับว่าจะเปลี่ยนแค่150 บาทหรือจะเปลี่ยน 1,500 นะครับ บอกโอ้ยผมยกมาเป็นปีเป็น2 ปีแล้วมันไม่เห็นผลไม่เห็นผลหรอกครับ นานๆครับ ยกไว้ ไอของพวกเนี้ยมันแบบไม่ได้ยกแล้วก็เป็นไม่ได้ยกแล้วก็จะเห็นผลเลยว่ามันปัดไม่เกลี้ยงหรอกแต่ใช้ไปนานๆแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็น นะครับปี2 ปีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเห็นผลเลยว่าเฮ้ย มันเป็นงี้เว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เขาบอกเนี่ยอย่าสูบบุหรี่เยอะนะเดี๋ยวเป็นมะเร็งตอนผมอายุ20ผมก็ไม่สนหรอกตอนนี้ผม40กว่าแล้วผมก็กลัวแล้วเนี่ย <laughs> เอาตรงๆเลย <laughs> ดูที20-30 ปีเงี้ย ตอนนี้อ่ะพูดตรงๆเลยกลัวแล้วเหมือนกันโอ้ยตอนเด็กๆไม่สนหรอกอย่าไปดูดเยอะเดี๋ยวเป็นมะเร็งมันไม่เป็นเลยไง ใช่ไหม ถ้าดูดแล้วเป็นเลยเดี๋ยวมันเห็นผลเลยไม่เหมือนรถชนนี่รถชนขาหักมันหักเลยใช่ไหมล่ะแต่ดูดบุหรี่แล้วเป็นมะเร็งอีกตั้งกี่ปีกว่าจะเป็นอ่ะมันไม่ได้เป็นตอนนั้นไงคนก็ไม่กลัวเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันยกไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวยัง แล้วแต่ผมมันไม่ยกผมช่างมันผมลงงี้เลยถ้าอยากจะ safe นะครับพูดตรงๆเลยอยากจะ safe ไม่อยากจะกลัวยางนะครับคุณหากล่องกระดาษก็ได้ กระดาษบางๆหรือกระดาษลังอ่ะวางลงไปนะครับแล้วก็เอาเนี้ยวางทับกระดาษอีกทีนึงมันก็จะลดอุณหภูมิได้นะแต่ผมไม่ทำอ่ะเมื่อก่อนผมก็ทำอยู่แต่ว่าพอขับรถออกมาแล้วอ่ะลืมประจำ ผมก็เลยหลังๆมาผมก็ปล่อยอย่างเงี้ย ใช้อย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยว ใบปัดหลังเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางใบปัดด้วยยางใบปัดหลังนี่เปลี่ยน2รอบแล้ว รอบที่แล้วมาเปลี่ยนไปทีแล้วปัดไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอ้น้ำที่ปัดน้ำฝนผมอ่ะ มันฉีดไม่ออกยังไม่ได้มันต้องมายกปั๊มน้ำลงมานะยังไอ้ยกปั๊มลมลงมานะยังไม่ว่างไปยกลงมาทำเลยเดี๋ยวว่ากันตอนนี้นะครับมีปัญหานิดนึงก็คือฉีดน้ำฝนหลังไม่ออกนะครับ เช็คแล้วท่อน้ำมาแล้ว ปัญหาคือ หัวมันตันครับ แล้วปัญหาที่สองก็คือไอหัวมันเนี่ย มันอยู่ในนี้ มันอยู่กับสปอยเลอร์ต้องถอดสปอยเลอร์ออกก่อนนะครับ งานเข้าเลยเดี๋ยวจะไขขยับสปอยเลอร์ก่อนเพราะว่าเนี่ยไอเนี่ยมันเอาออกไม่ได้ หัวฉีดน้ำมันตันนะ มันน่าจะแบบว่า ด้วยอายุเขาด้วยนะ พวกขี้อะไรมันอยู่ข้างล่างเยอะเลย นะแต่เราจะถอด สปอยเลอร์ออกกัน ไม่รู้แปะกาวป่ะถ้าแปะกาวก็ยานช้างเลยทีเนี้ย นี่ครับเขาจะมีน็อต3ตัวมีข้างๆข้างละตัวนะครับ มียางอุดไว้อยู่ แล้วก็มีตัวกลางนะครับตัวกลางมันจะเป็นไอ้นี่ ตัวกลางเป็นตัวยาวๆนะครับเปิดฝามาแล้วจะเจอ เดี๋ยวเราจะลองขยับดูนะครับว่าขยับได้ไหม โคตรแน่นนะผมบอกเลยโคตรแน่นนะ อ่ะหัวออกมาแล้ว เนี่ยมันต้องขยับขึ้นมานิดนึงครับเนี่ย หัวฉีดน้ำแม่งอย่างกับฆ่าช้างเอางาเลยเดี๋ยวเราลองอัดดูดิว่าเป็นไงนี่นะเดี๋ยวผมเอาปืนเอาลมอัดดูนะ มันน่าจะตันตัวมันเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยมันน่าจะตันตัวมัน อุ้ย <laughs> เพียบเลยออกเลยครับมันตันตัวมันจริงๆด้วย ไม่รู้เมื่อกี้ภาพเห็นทันมั้ยนะ ออกมาแล้ว โอเค อย่างที่บอกอ่ะอย่างกับฆ่าช้างเอางาครับต้องขยับนิดนึงนี่ขยับนี่นะ ไหนๆก็แก่แล้วทำความสะอาดมันซะหน่อยดีกว่ามั้ง นะไหนๆก็หลุดออกมาแล้วเนี่ย นี่หลุดออกมาหมดแล้วเนี่ย นะทำความสะอาดซะหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม หมุดมันหลุดออกมาหมดแล้วเดี๋ยวผมเอาถอดปลั๊กข้างในรถกัน เอาสปอยเลอร์มาเช็ดทำความสะอาดหน่อยดีกว่า มีลูกยางด้วยนะข้างบนน่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางหน่อยเดี๋ยวแม่งน้ำเข้า คือพอเราถอดออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะมีสายรูเข้าสายเนี่ยแม่งโล่งเลยโหตายแล้ว ไม่มียางติดเลยดีนะไม่เข้ารถผมอ่ะ เนี่ย รูเบลเลอร์เลยเนี่ยแต่เราฉีดซิลิโคนล้อมรอบมันนะครับแล้วก็วางไว้ มาเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปฉีดยิงซิลิโคนก่อนนะ มัน อุดรูไว้หน่อยข้างบนน่ะที่มันต้องยิงเพราะว่ามันมีรูไอ้นี่อยู่รูสายไฟอยู่ ไม่แกะมาก็ไม่เห็นนะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอ ฝนมันตกหนักๆนะเดี๋ยวรู้ ผมยิงแม่งไว้ทุกรูเลย เราไม่ได้ยิงเข้าไปในรูนะครับเรายิงขอบรูนะเหมือนว่าให้เขามีเนื้อขึ้นมาหน่อยนึงกันนะครับ ตอนที่เราถอดทีแรกอ่ะมันไม่ได้เป็นไรนะ น้ำเนื้อมันก็ไม่รั่วหรอกแต่ว่าถ้าเราถอดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ ไม่งั้นเดี๋ยวมานั่งหาอีกแม่งอะไรวะอะไรวะอีก เหนื่อยอีกสปอยเลอร์ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะ ด้วนเห็นไหม ไม่ใส่ก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องใส่ โอเค เรียบร้อยลงล็อกครับไขน็อตจบ แค่น้ำไม่ไหลนะ แค่ไอ้ น้ำที่ปัดน้ำฝนไม่ไหลนะครับ เป็นไงเล่า <laughs> ยาว <laughs> แล้วต่อไปหน้าที่เราก็คือต้องคอยดูนะครับว่าน้ำมันจะรั่วไหม โอเคครับติดลูกยาง จบข้าวน้ำไหลละมีอะไรที่เราต้องทำอีกมั้ง ไม่มีแล้วตอนนี้คันนี้น่าจะหมดละ มีแต่งานแก้ไขนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนใบปัดเปลี่ยนกรองแอร์ ซ่อม ไอ้ข้างหลังนะซ่อมไอ้ที่ฉีดน้ำฝนนะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาถ่ายอีก ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยเนี่ยอ๋อมีวันนั้นมีคนเขาถามว่าพี่ทำไฟ welcome light ไหมเจาะ ตรงเนี้ยแล้วก็เอาไฟตาแมวใส่แต่ผมว่ามันกระจกผมมันครอบอีกชั้นนึงไงผมเลยไม่อยากเจาะมันต้องเจาะ2ชั้น เดี๋ยวผมหาวิธีทำที่อื่นแล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะโอเค เรียบร้อยครับ ก่อนไปนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะเจอช่องทางไหนฝากกดด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ